ค่ะก็สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอายอีกแล้วนะคะ ใน part ที่2นะคะของเรื่องการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ซึ่ง EP แรกเนี่ยเป็นการพูดในส่วนของรายละเอียดการคำนวณภาษีนะคะ ซึ่งเรามีการคำนวณทั้งหมดอยู่ด้วยกัน4ฐานนะคะ แต่วันนี้นะคะครูก็จะมาพูดอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ฐานด้วยกัน ก็คือฐานจากรายรับก่อนหักรายจ่ายนะคะ ฐานจำหน่ายกำไรออกไปต่างประเทศนะคะ แล้วก็ฐานเงินได้ที่จ่ายจากหรือว่า ในประเทศนั่นเองนะคะ ซึ่ง ฐานแรกนะคะฐานแรกของเราก็คือการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ จากเงินได้ที่เราเรียกเก็บก่อนหักรายจ่ายนะคะ ซึ่งผู้มีหน้าที่นะคะในการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ เราก็จะแยกพิจารณานะคะจากข้อที่1นะคะก็คือบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศนะคะ แล้วก็ประกอบกิจการในที่อื่นๆนะคะ รวมทั้งประเทศไทยนะคะ โดยกิจการนะคะก็ต้องประกอบกิจการขนส่งผ่านประเทศต่างๆนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์การแยก กิจการขนส่งนะคะ ก็จะมีอยู่2หลักเกณฑ์ก็คือเป็นกรณีการรับขนคนนะคะ แล้วก็การรับขนของนะคะ ซึ่งการรับขนคนนะคะ เราก็จะเสียภาษีในอัตราร้อยละ 3% นะคะของค่าโดยสารหรือว่าค่าธรรมเนียมนะคะ ส่วนในกรณีรับขนของนะคะ เราก็จะเสียในอัตราภาษีเหมือนกันนะคะ 3% นะคะของค่าระวางนะคะ ซึ่งค่าระวางนะคะ แปลความหมายก็คือเป็นค่าขนส่งนั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นค่าธรรมเนียมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่1เขาบอกว่าสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะ มีเงินได้จากค่าโดยสารที่เรียกเก็บนะคะในประเทศไทยก่อนหักรายจ่ายนะคะ โดยเป็นการขนคนนะคะจำนวน100ล้านบาทนะคะ โดยบริษัทเนี่ยต้องเสียอัตราภาษี ในอัตราร้อยละ 3% ซึ่งโจทย์ก็บอกมาแล้วว่า3ล้านบาทนะคะ ทีนี้เราจะเสียภาษีอยู่ สองรอบนะคะ คือรอบแรกนะคะ เราจะมีการบันทึกเมื่อเกิดรายได้นะคะ เมื่อเกิดรายได้เราก็จะเดบิตรับเงินสดนะคะ100ล้าน แล้วก็เครดิตเป็นรายได้ค่าโดยสารนะคะ97ล้าน ทีนี้ตัวอีกตัวหนึ่งที่เราต้องบันทึกก็คือเป็นภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งค้างจ่ายข้อนี้โจทย์บอกมาแล้วก็คือ3ล้านนะคะ ซึ่งถ้าโจทย์ไม่บอกเนี่ยเราก็ต้องเอาจำนวนนะคะที่เรามีเงินได้ก็คือ100ล้าน คูณอัตราภาษีก็คือ 3% นะคะ อันนี้คือเราจะบันทึกเมื่อมีการเกิดรายได้นะคะ ทีนี้เมื่อครบตามกำหนด150วันนะคะ ตามที่ สรรพากรนะคะ สรรพากร กำหนดนะคะ กำหนด เพราะฉะนั้นสรรพากรกำหนด150วันเราก็ต้องไปเสียภาษีค้างจ่ายออกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเสียนะคะเราก็จะเดบิตภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่ายออกนะคะ3ล้านแล้วก็เครดิตออกเงินสดนั่นเองนะคะ ลองไปดูตัวอย่างที่2อีกอันนะคะตัวอย่างที่2บอกว่าถ้าเป็นสายการบินเบนไลน์นะคะมีเงินได้จากค่าระวาง ที่เรียกเก็บในประเทศไทยนะคะแล้วก็ต่างประเทศนะคะเนื่องจากการรับขนของออกจากประเทศไทยนั่นเองเป็นจำนวนเงิน200ล้านบาทนะคะบริษัทเสียภาษีเท่ากันนะคะ 3% เป็นเงิน6ล้านเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมบันทึกการเกิดรายได้ก่อนนะคะก็เดบิตเงินสดนะคะเครดิตรายได้ค่าระวางนะคะแล้วก็เครดิตอีกหนึ่งตัวก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่ายนั่นเองนะคะซึ่งเมื่อครบ150วันนะคะเราก็ต้องมาบันทึกจ่ายภาษีที่ค้างจ่ายก็เดบิตภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่ายนะคะแล้วก็เครดิตเงินสดออกนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะตัวอย่างที่3บอกสายการบิน Japan Airlines นะคะมีรายได้จากการขายตั๋วเครื่องบินนะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมดังต่อไปนี้นะคะมีค่าตั๋วเครื่องบินจากกรุงเทพไปโตเกียวเป็นเงิน10ล้านบาทนะคะแล้วก็มีค่าขนส่งจากโตเกียวเนี่ยมากรุงเทพอีก5ล้านบาทนะคะทีนี้บริษัทต้องเสียค่าโดยสารนะคะโดยอัตราร้อยละ3นะคะก็คือ10ล้านของเงิน10ล้านบาทเป็นเงินเท่ากับ 300,000 นะคะทีนี้เราจะเสียแค่ค่าธรรมเนียมก็คือเป็นจากกรุงเทพไปโตเกียวอย่างเดียวนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนรายได้ค่าขนส่งสินค้าเนี่ยเราจะไม่ต้องเสียภาษีเพราะมันเป็นการขนของเข้ามาประเทศไทยนะคะเราไม่ได้ขนส่งออกเนาะเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องเสียภาษีนะคะเพราะฉะนั้นการบันทึกบัญชีก็จะบันทึกการ รับรู้รายได้ก่อนนะคะก็เดบิตเงินสด10ล้านนะคะแล้วก็เครดิตรายได้ค่าโดยสารเนาะแล้วก็อย่าลืมภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่ายนะคะอีก 300,000 บาทนะคะ เวลาหนู ไม่รู้ว่า 300,000 เนี่ยมาจากไหนนะคะถ้าโจทย์เขาไม่บอกนะคะก็ให้เรา คำนวณจากยอด10ล้านคูณ10ล้านคูณด้วยอัตราภาษีนะคะ อัตราภาษีเท่ากับ 3% โอเคนะคะก็จะได้เท่ากับ 300,000 นะคะทีนี้เมื่อครบกำหนด150วันเราก็จะบันทึกจ่ายค้างจ่ายออกจ่ายภาษีค้างจ่ายให้กับสรรพากรเหมือนเดิมนะคะก็เดบิตภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่ายนะคะแล้วก็เครดิตเงินสดออก 300,000 บาทนะคะ ต่อไป ไปข้อที่2นะคะ เมื่อกี้ข้อที่1เป็นการขนส่งนะคะ ต่อไปข้อที่2เนี่ยเป็น บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนที่ไม่ยื่นรายการหรือไม่ทำบัญชีนะคะ หรือว่าทำแล้วแต่ว่าไม่ครบตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ หรือว่าไม่นำบัญชีหรือว่าเอกสารเนี่ยหลักฐานต่างๆนะคะ มาให้เจ้าพนักงาน เพราะฉะนั้นเจ้าพนักงานก็จะเป็นคนประเมินนะคะ อัตราภาษีเองก็คืออัตราร้อยละ 5% ของยอดรายรับก่อนหักรายจ่ายนะคะ หรือจะเป็นยอดขายก่อนหักรายจ่ายนะคะ ของรอบระยะเวลาบัญชีนั้นนะคะ ส่วนข้อที่3ก็จะเป็นมูลนิธิหรือว่าสมาคมนะคะ ซึ่งมูลนิธิหรือสมาคมเนี่ยต้องประกอบกิจการ แล้วก็มีรายได้ โดยอาจจะเป็นรายได้จากดอกเบี้ยนะคะ เงินปันผลนะคะ หรือจากการจัดหารายได้ด้วยวิธีอื่นๆนะคะ ก็จะต้องเสียภาษีเงินได้เหมือนกัน ทีนี้ก็จะมีรายได้อยู่ 4 ตัวนะคะ ที่ไม่ต้องนำมาคำนวณ อันแรกก็จะเป็นค่าลงทะเบียนนะคะ ที่รับจากสมาชิกนะคะ ข้อที่2ก็จะเป็นค่าบำรุงที่ได้รับจากสมาชิกนะคะ ข้อที่3ก็จะเป็นเงินหรือทรัพย์สินที่ได้รับจากการบริจาค การรับบริจาคนะคะ ข้อที่4ก็จะเป็นเงินหรือทรัพย์สินที่ได้รับโดยการให้โดยเสน่หานะคะ เพราะฉะนั้น4ข้อตรงนี้ เรียนก็ไม่ต้องนำมาคำนวณรายได้นะคะ ทีนี้การคำนวณ รายได้ของมูลนิธิหรือสมาคมเนี่ยเราจะมีเกณฑ์ในการเสียอัตราภาษีเท่ากับร้อยละ10นะคะของรายได้ก่อนหักรายจ่าย ทีนี้ในรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเขาปรับให้ลดเหลือในอัตราร้อยละ 2% สำหรับเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 เนาะเพื่อเป็นการบรรเทาภาระในการเสียภาษีด้วยนะคะ ทีนี้เราดูตัวอย่างที่ 4 ตัวอย่างที่ 4 บอกว่าสมาคมเนี่ยมีรายได้จากการแสดงดนตรีนะคะเป็นเงิน 500,000 บาท ทีนี้สมาคมก็ต้องนำเงินเนี่ยมาเสียภาษีในอัตราร้อยละ 2% เป็นเงินจำนวน10 10,000 บาทนะคะเนาะเราก็จะเหมือนเดิมนะคะเราเดบิตรับรู้รายได้ที่เกิดขึ้นก่อนนะคะก็เดบิตเงินสด 500,000 บาท จากนั้นก็เครดิตรายได้จากการแสดงนะคะ 490,000 บาทภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่ายก็เท่ากับ 10,000 บาทนะคะตามสูตรบอกเลยเนาะ ทีนี้เมื่อครบ150 วันเราก็จะบันทึกค้างจ่ายออกนะคะเราก็จะเดบิตภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่าย 10,000 นะคะเครดิตเงินสด 10,000 บาท เนาะ ต่อไปข้อที่4นะคะข้อที่4ก็จะเป็นเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บกนะคะของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะที่เป็นกองทุนรวมนะคะโดยจะต้องเสียภาษีในอัตราร้อยละ 15% ของยอดรายได้ก่อนหักรายจ่ายนะคะซึ่ง 40 วงเล็บกเนี่ยได้แก่อะไรบ้างก็ได้แก่พวกดอกเบี้ยพันธบัตรนะคะดอกเบี้ยเงินฝากหุ้นกู้ดอกเบี้ยตั๋วเงินนะคะดอกเบี้ยกู้ยืมนะคะหรือเป็นหลักประกันต่างๆนะคะรวมถึงราคาจำหน่ายตั๋วตราสารแสดงหนี้นะคะ เนาะหรือจะเป็นการจำหน่ายนะคะ หุ้นครั้งแรกในราคาต่ำของราคาไถ่ถอนนะคะรวมไปถึงเงินได้ที่มีลักษณะเดียวกันกับดอกเบี้ยนะคะหรือผลประโยชน์นะคะค่าตอบแทนอื่นๆที่ได้จากการกู้ยืมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อแรกนะคะก็คือรายได้ก่อนหักรายจ่ายนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่2ข้อที่2นะคะก็คือเป็นการคำนวณภาษีนะคะจากฐานจำหน่ายกำไรนะคะออกไปจากประเทศไทยนั่นเองนะคะซึ่งคำว่าการจำหน่ายกำไรเนี่ยเขาบอกว่าหมายความรวมถึง การจำหน่ายเงินกำไรหรือเงินประเภทอื่นใดที่เรากันไว้จากกำไรนะคะโดยที่เราถือไว้เป็นกำไรจากบัญชีกำไรขาดทุนนะคะหรือจะเป็นการอนุญาตการซื้อโอนเงินตราต่างประเทศนะคะเป็นเงินกำไรนะคะ ทีนี้เขาบอกว่ากำไรที่จำหน่ายออกไปต่างประเทศนั้นจะมาจากกำไรที่เหลือจากการที่เหลือหลังจากที่เราเสียภาษีจากกำไรสุทธิไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลจึงมีหน้าที่ที่จะต้องเสียภาษีนะคะ ดูตัวอย่างที่5นะคะตัวอย่างที่5บอกบริษัท B กรุงเทพจำกัดนะคะซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นสาขาของบริษัท B ในประเทศอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นต้องการส่งเงินกำไรเนี่ยจำนวน50ล้านไปยังประเทศอังกฤษ โดยเราจะส่งเงินกำไรเนี่ยไปยังประเทศอังกฤษต้องเสียภาษีในอัตราร้อยละ 10% นะคะซึ่งเป็นเงินเท่ากับ5ล้านบาทเนาะเพราะฉะนั้นเราจะส่งเงิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดบิตบัญชีเงินสดนะคะเงินสดแล้วก็เครดิต จำนวน บัญชีเครดิตจำหน่ายกำไรจำนวนเท่ากับ45ล้านเงินสดเท่ากับ50ล้านเพราะฉะนั้นภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่ายโจทย์ก็บอกอยู่แล้วว่าค้างจ่ายเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ5ล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้น ภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่ายก็จะเท่ากับ5ล้านบาทเนาะเพราะฉะนั้นสิ้นรอบระยะเวลาบัญชีนะคะเราก็จะเดบิตภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่ายออกจำนวน5ล้านนะคะแล้วก็เครดิตออกเงินสด เนาะ อันนี้ก็คือหัวข้อที่2นะคะจากฐานจำหน่ายเงินกำไรออกไปจากประเทศไทยนะคะ ต่อไปข้อที่3ข้อสุดท้ายนะคะก็คือการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับเงินได้ที่จ่ายจากหรือในประเทศไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อนี้บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนะคะที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศเนี่ย แม้ว่าจะไม่ได้ประกอบกิจการในประเทศไทยนะคะก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องเสียภาษีเงินได้ในประเทศไทยด้วยนะคะถ้ามีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 ถึงวงเล็บ 6 นะคะที่จ่ายจากหรือในประเทศไทยนั่นเองนะคะโดยผู้จ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดานิติบุคคลหรือเป็นส่วนงานราชการนะคะก็ต้องมีหน้าที่เสียภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายนะคะในอัตราร้อยละ 15% นะคะ ทีนี้เราจะยกเว้นแค่เงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บขอไข่ ขอไข่หมายถึงอะไร หมายถึงเงินปันผลแล้วก็ส่วนแบ่งกำไร เราจะเสียในอัตราแค่ร้อยละ 10% นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดู ตัวอย่างที่ 1 เป็น 40 วงเล็บ 2 นะคะ วงเล็บ 2 ได้แก่ค่าธรรมเนียม ค่านายหน้าค่าส่วนลดต่างๆ เราจะให้หักในอัตราร้อยละ 15 นะคะ ทีนี้ดูตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างที่ 6 บอกว่าบริษัท SK จำกัดในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ได้รับค่านายหน้าจากโรงแรมนาราย เนื่องจากบริษัท SK เนี่ยจัดหาชาวต่างประเทศเนี่ยมาพักที่โรงแรมนารายนะคะแล้วก็ได้รับค่านายหน้าเป็นเงิน 1 ล้านบาท โรงแรมนารายเนี่ยก็ต้องหักภาษีไว้ในอัตราร้อยละ 15% นะคะ เท่ากับ 150,000 เพราะฉะนั้นการหักนะคะ เราก็จะจ่ายค่าจ่ายโดยเดบิตค่านายหน้านะคะ แล้วก็เครดิตเงินสดเนาะ ค่านายหน้าก็เท่ากับ 1 ล้าน อย่าลืมนะคะ เครดิตภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายด้วย เพราะว่าเราเสียเพราะว่าโรงแรมนารายเนี่ยหักค่าจ่าย ภาษีหักหน้าที่จ่ายไว้ 15% เพราะฉะนั้น 15% ก็จะเท่ากับ 150,000 ตามที่โจทย์บอกเลยนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นเงินสดก็จะเท่ากับ 850,000 บาทนะคะ เหมือนกันนะคะ เวลาเราบันทึกเราก็จะบันทึกการรับรู้รายได้ก่อน พอถึงสิ้นรอบระยะเวลาบัญชีที่กรมสรรพากรกำหนด เราก็จะบันทึกการจ่ายภาษีค้างจ่ายก็เดบิต ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายออกนะคะ แล้วก็เครดิตเงินสดเหมือนเดิม นะคะ ต่อไปเป็นมาตราที่ 3 นะคะ 40 วงเล็บ 3 นะคะ ก็คือได้แก่ค่าแห่งกู๊ดวิลนะคะ ค่าแห่งลิขสิทธิ์หรือสิทธิอย่างอื่นนะคะ ก็หักในอัตราร้อยละ 15 เหมือนกันนะคะ โจทย์บอกค่าลิขสิทธิ์นะคะ ให้แก่สำนักพิมพ์ A ในประเทศอังกฤษ 1 ล้าน หักหน้าที่จ่ายนะคะ 15% เท่ากับ 150,000 เพราะนั้นก็เดบิตค่าลิขสิทธิ์นะคะ 1 ล้าน เครดิตเงินสด แล้วก็ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายนะคะจำนวน 150,000 นะคะ พอเราบันทึกการรับรู้รายได้ เราก็จะบันทึกการ จ่ายค่าจ่ายค้างจ่ายออก ก็เดบิตภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายจำนวน 150,000 แล้วก็เครดิตเงินสดออก นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ก็จะเป็นวงเล็บ 4 กไก่นะคะ กไก่คือดอกเบี้ยพันธบัตร ดอกเบี้ยเงินฝาก หุ้นกู้ ตั๋วเงินนะคะ เงินกู้ยืมเนาะ อันนี้เราจะหักในอัตราร้อยละ 15 นะคะ ส่วนเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บขอ ก็จะเป็นเงินปันผล ถ้าสมมติว่าเป็นขอไข่เป็นเงินปันผล หนูก็ต้องรู้แล้วว่าต้องหักในอัตราร้อยละ 10% นะคะ ทีนี้มาตัวอย่างที่ 8 บอกบริษัทกนะคะ จ่ายดอกเบี้ยนะคะ เงินกู้ยืมให้แก่บริษัท B ในต่างประเทศเป็นเงิน 10 ล้านนะคะ โดยเราจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ยืมถือเป็น 40 วงเล็บกไก่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหักในอัตราร้อยละ 15% นะคะ เพราะฉะนั้น หักในอัตราร้อยละ 15 หนูก็ต้องบันทึกการรับรู้ การเกิดรายได้ขึ้นก่อนนะคะเกิดค่าใช้จ่ายก็เดบิตดอกเบี้ยจ่ายเครดิตเงินสดนะคะแล้วก็อย่าลืมภาษีเงินได้หักนะที่จ่ายค้างจ่ายนะคะข้อนี้โจทย์บอกมาแล้วว่าค้างจ่ายเท่ากับ 1.5 ล้าน เพราะฉะนั้นเงินสดที่เราจ่ายเท่ากับ 8,500,000 นะคะ พอเราบันทึกค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นปุ๊บเราก็จะมาบันทึกการจ่ายภาษีเมื่อครบกำหนดนะคะก็เดบิตภาษีหักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายออกเครดิตออกเงินสดนะคะเหมือนเดิม ต่อไปตัวอย่างที่ 9 ตัวอย่างที่ 9 เป็น 40 วงเล็บ 5 นะคะก็คือได้แก่เงินหรือประโยชน์อย่างอื่นที่ได้จากการเช่าทรัพย์สินนั่นเองนะคะข้อนี้เราก็จะให้หักในอัตราร้อยละ 15 เหมือนกันนะคะโจทย์บอกตัวอย่างที่ 9 บริษัท B ตั้งอยู่ที่มาเลเซียนะคะได้รับค่าเช่าสถานที่ แสดงสินค้าจากบริษัท A นะคะซึ่งอยู่ที่ประเทศไทยนะคะโดย A เนี่ยก็จะต้องหักหน้าที่จ่ายไว้ 15% เท่ากับ 75,000 นะคะเพราะฉะนั้นหัก ค่าใช้จ่ายก็เดบิตค่าเช่าสถานที่นะคะ 500,000 เนาะแล้วก็เครดิตเงินสด 425,000 ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายก็เท่ากับ 75,000 นะคะ พอเราบันทึกค่าใช้จ่ายปุ๊บพอถึงเวลาจ่ายค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเราก็เดบิตภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายออกนะคะแล้วก็เครดิตเงินสดเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 6 นั่นเองได้แก่เงินได้จากวิชาชีพอิสระนะคะก็คือวิชากฎหมายนะคะวิศวกรรมนะคะสถาปัตยกรรมหรือจะเป็นสาขาของเราเองนะคะก็คือสาขาการบัญชีนะคะก็ให้คำนวณหักภาษีไว้ร้อยละ 15% นะคะตัวอย่างที่ 10 ก็บอกว่าบริษัท UP นะคะซึ่งตั้งอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะได้รับค่าจ้างจากการสอบบัญชีจากบริษัทสินสมุทรนะคะอาจจะต้องหักภาษีนะที่จ่ายไว้ร้อยละ 15% นะคะเป็นเงินจำนวนเท่ากับ 60,000 บาททีนี้จำนวนที่จ่ายค่าจ้างสอบบัญชีเท่ากับ 400,000 นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเดบิตค่าจ้าง 400,000 ออก แล้วก็เครดิตเงินสด 345,000 นะคะ340,000 ขอโทษที จากนั้นก็เป็นภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายจำนวน 60,000 นะคะเพราะนั้น บันทึกค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วก็อย่าลืมจ่ายค้างจ่ายออกด้วยนะคะก็เดบิตภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายค้างจ่าย 60,000 แล้วก็เครดิตเงินสดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นฐานภาษีทั้ง 3 ข้อด้วยกันนะคะก็คือฐานจากรายได้ก่อนหักรายจ่ายนะคะแล้วก็ฐานจากจำหน่ายกำไรออกไปจากต่างประเทศออกไปจากประเทศไทยนะคะแล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็จะเป็นเงินที่จ่ายจาก หรือในประเทศไทยนั่นเองนะคะเนาะก็สุดท้ายนะคะครูก็จะฝาก classwork ที่ 3 นะคะให้เราไปทำนะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 16 ข้อนะคะก็ฝากให้นักเรียนทำ classwork แล้วก็ส่งงานเหมือนเดิมนะคะก็สุดท้ายแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีก็วันพรุ่งนี้วันถัดไปนะคะก็เดี๋ยวจะมาเฉลยใบงานเดิมนะคะก็คือ classwork 3นะคะแล้วเราก็จะเริ่ม หน่วยต่อไปนะคะก็เหมือนเดิมนะคะก็ช่วงโควิดนะคะอยู่บ้านเนาะก็งดออกบ้านนะคะอย่าไปไหนถ้าไม่จำเป็นนะคะแล้วก็กลับมาเจอกันใน วันเปิดเรียนนะคะก็วันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์ให้กับอาจารย์ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับอาจารย์อายด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ